กับของผมเนี่ยมันก็ไม่ใช่เป็นการบรรยายแบบธรรมดาแต่ผมกลับเป็นบรรยายในในรูปแบบที่ผสมผสานระหว่างเอาศาสตร์ เอ็น แอล พี มาบรรยายเอา เอ็น แอล พี กับการ training มารวมกัน เนื้อไหมการ เอ็น แอลพี
ค่ะ
กับการ training มารวมกัน คือมันมีสองอย่าง มันมีเรื่องของการ train เรื่องของการโค้ช coaching กับ training ไม่เหมือนกัน
ค่ะ
นะถ้าทุกคนเคยเคยเคยเรียนมาเนี่ย การ training ก็คือการสอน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 นะเหมือนข้อหนึ่งข้อสองข้อสามคุณต้องทำอย่างนี้อย่างนี้คือพยายามที่จะใส่ใส่ใส่เหมือนเหมือนเทรนเนอร์จริงนะเทรนเนอร์สอนเนี่ยเทรนเนอร์สอนอ่าอกร่างกายนะอ่าท่านี้ท่านั้นท่านี้นี่คือเทรนเนอร์
ค่ะ
จริงป่ะนี่คือเทรนเนอร์คือไม่รู้อ่ะเขารับได้ไม่ได้ฉันสอนอ่ะ ฉันสอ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 นไปอย่างนี้จริงไหมใช่ไหม
ค่ะ
แล้วนะแต่การโค้ช coaching ไม่เหมือนกัน coaching คือเราจะไม่สอนแต่เราจะถาม ถาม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 เพื่อขุดคุ้ยสิ่งที่มันติด อยู่ในปัญหาของคุณให้หลุดออกมาก่อนนี่คือการ coaching เพราะฉะนั้นคนที่เป็นโค้ชเขาจะไม่สอนแต่เขาจะถามคุณถามจน จนจนดึงปัญหาของคุณแล้วปลดล็อกคุณให้ได้ เรื่องไหมเพราะจริงๆแล้วเนี่ยการ coaching เนี่ยมันจะมีคำมีหลักการมีสี่คำสี่สี่คำถามง่ายๆสี่ประเด็น ถ้าผมถ้าเราจะ coaching ซึ่งถ้าคุณใช้หลักสี่อันนี้เนี่ยคุณจะสามารถ coaching คนได้ นะ อันที่หนึ่งเลย ผมเราจะถามเขาว่า อะไรคือสิ่งที่คุณมีความต้องการที่สุดปรารถนาที่สุด สำคัญที่สุดในชีวิตคุณ สำคัญแบบที่ว่านี่คือสิ่งสำคัญจริงๆในชีวิตคุณเลย ที่คุณต้องการที่คุณอยากได้ที่คุณอยากเป็น อะไรคือสิ่งที่คุณต้องการที่สุด ถามเขา ให้เขาพูดมา ใช่ไหมให้เขาพูดมา อะไรคือสิ่งนี้เขาจะพูดออกมาสิ่งที่เขาติดอยู่ในตัวสิ่งที่เขาไม่กล้า สิ่งที่เขายังคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้แต่มันคือสิ่งที่เขาอยากได้มาก่อนน่ะแต่เขาวันนี้เขาไม่กล้า จริงไหมเพราะเขาเคย ผ่านการทำอะไรมาตั้งหลายสิ่งหลายอย่างแล้วแต่มันก็ไม่สามารถที่ทำให้เขาได้ให้เขาพูดออกมา เห็นไหมทุกคนก็จะค่อยๆพูดออกมานะครับอะไรคือสิ่งที่คุณต้องการนี่คือคำถามที่หนึ่งคำถามที่สองก็คือว่า อะไรคือปัญหา ที่ทำให้คุณเนี่ย ไม่บรรลุในสิ่งที่คุณต้องการและคาดหวัง อะไรคือปัญหา ที่ผ่านมาเนี่ยคุณก็จะบอกฉันอ๋อติดนู่นติดนี่เงื่อนไขอย่างนั้นฉันเป็นอย่างนี้ฉันอ๋ออะไรกับคุณก็จะมีเงื่อนไขเยอะฉันไม่ว่างฉันติดเรียนฉันมีลูกฉันนู่นฉันนี่ก็จะมีเงื่อนไข อะไรมากมายที่มันเป็นสิ่งที่ทำให้คุณไปฮะไม่บรรลุ ต่อเป้าหมายความฝันของคุณนี่คือคำถามที่สอง คำถามที่สาม แล้วคุณคิดว่าคุณมีวิธีการที่จะมาแก้ไขปัญหานี้ได้ยังไง ไอ้ปัญหาที่คุณพูดมาเนี่ยที่มันเป็นตัวทำทำให้คุณบล็อกคุณไม่ให้ได้สองอะไรเนี่ยคุณว่าคุณมีวิธีการแนวทางอะไรบ้าง คุณจะเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างมีแนวทางอะไรบ้างที่คุณจะแก้ไขมันเนี่ยบอกมา นู่นนี่นั่นนี่นะเขาก็อ๋อเขาจะต้องเปลี่ยนแปลงอย่างนี้จะต้องตื่นเช้าขึ้นจะต้องโอเคย้ายบ้านมันฉันจะสำเร็จนะฉันอยู่ไกลฉันยังมาอยู่แถวนี้แล้วฉันจะต้องออกไปทำงานทุกวันนู่นนี่นั่นฉันก็เขาก็จะบอกสิ ใช่ไหม คำถามสุดท้ายเลยคุณจะทำมันเมื่อไหร่ เมื่อไหร่ เออ เดี๋ยวนี้หรืออีกหนึ่งปีสามปีห้าปีตกลงแล้วสิ่งที่คุณพูดมาเนี่ย
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้
มันใช่ความฝันจริงไหมสิ่งที่คุณต้องการจริงหรือเปล่า
ใช่ใช่อันนี้สำคัญ
จริงไหม
ใช่ค่ะ
จริงค่ะ
เพราะถ้าเขาตอบคำถามที่หนึ่งจนถึงคำถามที่สี่ได้เขาจะตอบรู้ตัวเอง และปลดล็อกตัวเองได้ว่าจริงๆแล้วแหละเขากำลัง วนเวียนอยู่ใน กับดัก
ใช่อยู่ในกับดัก
วังวน
comfort zone
จริงป่ะใน comfort zone เพราะถ้าเขาไม่ออกมาจากตรงนั้นเขาก็ไม่มีทางจะบรรลุ
ออกไม่ ได้ ไม่มีซื้อของเพราะมันสบาย
ตรงนั้นได้
มันกลัว
เพราะนี่คือศาสตร์ที่เรียกว่าที่เป็น เอ็น แอล พี การ coaching ทำยังไงใช่ไหมเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยสิ่งที่ผมพยายามที่ให้บรรยายวันนี้จะไม่เหมือนกับวันอื่น
ค่ะ
ตรงที่ว่าผมพยายามให้ทุกคนเลยฮะ สะกดโปรแกรมสมองด้วย นะ ในประเด็นที่สำคัญสำคัญ ประเด็นที่สำคัญสำคัญปลดล็อกเลยคุณอยากต้องการจริงไหมถามตัวจริงไหมเอาไหมเนี่ยเอาไหมจริงไหมพูดกับตัวเอง คุณต้องพูดกับตัวเองว่ามันต้องการจริงไหมพูดซ้ำๆพูดเข้าไปในสมอง ตัวเองจริงไหม
จริง
ค่ะ
ใช่ปะ แล้วสองคือสิ่งที่คุณจะต้องทำอ่ะ จริงๆแล้วเนี่ยจริงไหมถ้าคุณอยากสำเร็จอะรายได้หลักล้านเนี่ยนะเมื่อเทียบกับการที่คุณต้องไปทำงานประจำทุกวันทุกวันเนี่ยกับตรงนี้เนี่ยที่มันสามารถทำหลักล้านคุณได้เนี่ยชวนคนวันละหนึ่งคน โปรแกรมเลยถ้าคุณ สามารถปลดล็อกตรงนี้ได้และทำตามนี้ได้ มันก็จะเกิดผลลัพธ์ อ๋อนี่บ้านอยู่ไกลใช่ไหม ไกลมากต้องย้ายมาที่นี่ได้แล้วเพราะอยู่ไกลก็ไม่มีประโยชน์เสียเวลาเดินทางถ้าอยากสำเร็จ
เหนื่อยด้วย ค่าใช้จ่ายก็
ใช่
ใช่เช่า
สูง
แล้วก็อ้างว่า
แถวนี้
เช่าบ้านจะถูกกว่า
อยู่บ้านฟงบ้านแฟนนู่นเนี่ยอันนั้นคือปัญหาของความไม่สำเร็จ
จะมาอยู่ใกล้
นี่นี่นี่ฝากมากเลยนะบอสมาร์คพูดอ่ะ
โค้ชสุนีบอกเป็นปัญหาแล้วเว้ย
เออใช่ไหม
โดนแล้วหนึ่ง
โดนแล้วหนึ่งไงปัญหาบ้านไกลนะโค้ชสุนี
ใช่ไหม ใช่ใช่ใช่
มาเช่าใกล้ๆแถวนี้เลย
ย้ายแฟนมาด้วยเลย
ใช่
ให้แฟนเดินทาง
เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยแล้วเราบอกโอเคสิ่งที่เราต้องพูดซ้ำๆก็คือเรื่องอะไรครับเรื่องของให้รู้ว่าสิ่งที่เราจะต้องทำ เราชวนมา downline เราชวนมาทุกคนชวนมาผมถามว่าองค์กรเติบโตไหม
เติบโต เติบโตค่ะ
เติบโตพอทุกคนมีรายได้ทุกคนตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมากเลยค่ะ
เต้น
ตื่นเต้นพอตื่นเต้นไปไงมันก็จะเกิดโมเมนตัมจริงไหมส่งต่อพลังจริงไหมแล้วทุกคนมารวมกันที่นี่
อยากทำมาก จริงค่ะ
โอ้ตรงนั้นก็เฮตรงนี้ก็เฮตรงนั้นก็เฮคุณว่า downline เรามาเป็นไง
มากันที่เลย
เอ
เขาก็จะโอเคจริงไหมเขาก็จะเห็น
ใช่ มันเลยเห็นว่าง่ายขึ้น
นี่คือสิ่งที่ง่ายที่สุด จริงไหมนั่นคือสิ่งที่ง่ายที่สุดเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเราทุกคนรวมกันและสร้างพลัง
ค่ะ
ตรงเนี้ยให้มันครอบคลุมบรรยากาศตรงนี้ทั้งหมดเลยนะคนพาเข้ามาแหละจริงไหมเขาจะเกิดความเชื่อมั่นเขาจะเกิดความเชื่อเขาจะเกิดเห็นจินตนาการ แล้วเขาเมื่อเขาเข้ามาแล้วเขาก็จะสำเร็จ แล้วเราทำอย่างนี้เราจะไม่ทิ้งคนที่ล้มเหลวเลยนะ
ค่ะ
สิ่งสำคัญคือผมไม่ต้องการทิ้งความล้มเหลวให้กับผู้คนเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ว่านี่คือทางสำเร็จอะแล้วเราจะไปบอกให้เขาทำอย่างอื่นอะ หรือเราไม่ไม่ไม่ให้เขาทำอย่างเงี้ยจริงไหมเรายังปล่อยปละละเลยมันก็ไม่ใช่การ coaching จริงไหม จริงไหมเพราะนี้เราจะ coaching ให้คุณสำเร็จจริงไหม
ค่ะ
ใช่ป่ะเพราะฉะนั้นนี่คือวิธีการแล้วเราจะเราจะไม่ไม่แบบประเภทเอานะไม่เป็นไรลดหย่อนก็ได้นู่นเนี่ยพอเห็นปุ๊บอ่าเนี่ยต้องรีบรีบกลับบ้านจริงไหมอ่าต้องพูดละ <coughs> ใช่ไหม ถ้า upline คิดอย่างนี้แล้ว downline ทุกคนก็จะเริ่มมีเหตุผลจริงไหม
หนักกว่านี้อีกค่ะ
เพราะนี่คือกำลังทำงานภายใต้จิตสำนึก
ค่ะ
จิตสำนึกที่บอกว่าไม่ได้แล้วฉันต้องรีบกลับบ้าน ทั้งนี้จริงแล้วจิตใต้สำนึกลึกๆแล้วเนี่ยจริงไหม เลยไงถามว่าลึกๆอยากสำเร็จไหมอยากสำเร็จ อยากสำเร็จมากๆเลยอยากสำเร็จอยากมีชีวิตที่สุขสบายอยากรวยอยากนู่นอยากนี่อยากมีรายได้หลักแสนหลักล้านน่ะ
อยากมีสุขภาพทางเวลาสุขภาพแข็งแรง
จริงไหม เดี๋ยวนะนี่คือสิ่งที่เขาคิดอยู่ต้องการอยู่
มีสตางค์มีความสุข
แต่ตะกี้เนี่ยจิตสำนึก มันบอกให้ต้องรีบกลับบ้าน
ใช่ หิวข้าวอะไรเงี้ย
นี่คือเหตุผลเพราะถ้าทุกคนทำด้วยเหตุผลแบบนั้นได้ได้เห็นเหตุผลคือข้ออ้าง
หิว
สิ่งนั้นแล้วมันจะเป็นตัวทำให้คุณไม่ไปสู่เป้าหมายและ
ไม่สำเร็จ
success เลย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้ครับ เมื่อเราพูดถึงเนี่ย วันที่เรากำลังตรงเนี้ยเราจะทำอะไรเพื่อสำเร็จทำมันอีกทำมันอีกจริงไหม
จริงค่ะ
เราต้องทำมันอีกทำมันอีกให้มันมากขึ้นเรื่อยๆ
ใส่พลัง
เพื่อความสำเร็จเพราะนี่คือสิ่งที่เราจะ downline ที่เข้ามากับเราเขาจะสำเร็จด้วย
ได้เลยได้เยอะแยะเลย
แต่ถ้าเราขับรถแล้วแตะเบรกเมื่อไหร่เป็นไง
หมดเข้าใจ
downline เราก็หัวทิ่มหมดทุกคนเหมือนกัน
ใช่
จริงไหม
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เราจะต้องทำแต่เพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่พยายามจะโปรแกรมสมองทุกคนก็คือเรื่องของนะ ให้ทุกคน ไปครับ พูดซ้ำๆใช่ไหมฮะกับสิ่งที่คุณจะต้องทำสำคัญที่สุด
ค่ะ
ภารกิจที่สำคัญที่สุดวันนี้คือยิงเดียวเลยพาคนมาเพราะที่เหลืออื่นผู้นำจัดการให้หมดแล้ว
พูดให้หมด ค่ะ
จริงไหมพูดให้หมดแล้วเพราะคุณแค่พามาแค่นั้นเอง
แค่บรรยากาศเขาก็เชื่อแล้ว เพราะว่าวันนี้พม่ามาเพียบเลยนะ
จริงไหมแล้วผมว่าถ้าเรา
เดี๋ยวอายพม่า
เราเราเรา ทำอย่างเงี้ยนะซ้ำๆกันทุกวันทุกวันทุกวันเป็นระยะเวลาสองเดือนสามเดือนเนี่ยคุณรู้อะไรจะเกิดขึ้น
ค่ะ
จริงไหม มันจะกลายว่าทุกคนจะสามารถโปรแกรมจิตคนอื่นได้หมดเลย จริงไหมคนที่เข้ามาจะถูก
จริงค่ะตื่นเต้นเลย
โปรแกรมเป็นโปรแกรมเดียวกันหมดเลยแล้วเขาจะรู้เลยว่าถ้าเขาจะสำเร็จเขาก็ต้องพาคนมาพาคนมายิ่งมาคนก็ยิ่งมีฮะ
ใช่ค่ะ เยอะ มันยิ่งเห็นภาพความสำเร็จ
จริงไหมเพราะนี่คือสิ่งที่เราจะต้องทำที่ที่เราทุกคนจะต้องร่วมไม้ร่วมมือกันทำนั่นเอง ใช่ไหมเพราะฉะนั้นวันนี้วัน วันพรุ่งนี้มะรืนนี้เราไม่หยุด เพราะเราต้องทำให้มันมากขึ้นเรื่อยๆเพราะคนที่เขาต้องการประสบความสำเร็จจริงไหมเขารอเราอยู่
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมครับว่าทุกคนต้องกลับไปเตรียมวางแผนเตรียมการทำงานของตัวเองนะเหมือนอย่างแม้แต่ภาพวอลเปเปอร์บนมือถือที่ผมทำให้ที่ผมทำให้ไหม
ใช่ ค่ะ ค่ะ
มันยังปรากฏแล้วมันยังให้คุณเขียนแล้วว่าให้ชวนคนวันละหนึ่งคน
ใช่ค่ะ
จริงไหมเปิดมาให้รู้ว่าอ๋อนี่คุณกำลัง
มันเตือนเราเลยอ่ะเตือนเราวันนี้ทำหรือยังหนึ่งคนเนี่ย
นะ อ่านี่คือสิ่งที่คุณต้องโปรแกรม
ทำยัง เขาสั่งไว้เลย
สั่งคุณต้องสั่งจิตตัวเองให้ได้
ฉะนั้นจะได้คนจริงๆอ่ะ
เปิดมาแล้วเห็นหน้าบอส
เห็นเลยบอส
เพราะฉะนั้น
บอสหล่อขึ้นด้วย
คำสั่งบอส
คือคุณไปนั่ง เอ็น แอล พี ในหลักสูตรที่คุณเสียเงินเป็นแสนเป็นเป็นเป็นหลายแสนเรียนต่างประเทศอ่ะมันก็สอนแต่ทฤษฎีสอนทั้งหมดนั่นแหละแต่สุดท้ายแล้วมันคือการขี่ช้างจับตั๊กแตนเนี่ย คุณเรียนไปแล้วเนี่ยเป็นอาทิตย์หนึ่งหมดไปหลายแสนสุดท้ายเรียนมาปุ๊บเอ๊ะแล้วฉันจะเอาตรงไหน ไปใช้แล้วมันเกี่ยวอะไรเอาเกี่ยวอะไรกับธุรกิจของฉัน
ใช่
จะมามาใช้กับธุรกิจฉันได้ไงแต่วันนี้ผม
มันไม่ได้ย่อย
ผมโฟกัสให้จบเรียบร้อยแล้ว เหมือนคุณไม่ต้องไปนั่งเรียนเป็นเป็นอาทิตย์สอง
แต่ทฤษฎีอ่ะ
วัดวันนี้
อาทิตย์ ใช่ไหมให้มันวุ่นวาย
ถูก
นะ
เขาเรียนเป็นแสน
นะ เพราะผมเอา เอ็น แอล พี กับ
เฉพาะวันนี้
การ coaching ตัวเนี้ยใช่ไหมกับเป้าหมายเนี้ยนะ
ค่ะ
เอามารวมกันเลยแล้วทุกคนก็คือ เดินไปพร้อมๆกันแค่นั้น
ค่ะ
จริงไหมเพราะฉะนั้นทุกคนก็คือแค่พาคนมาพาคนมา
จริงใช่ค่ะ
ใช่ไหมพูดพูดอย่างเดียวเลย
ค่ะ
พาคนมา
มาแล้วจึงจะสำเร็จมาแล้วจึงจะสำเร็จ
กลับเพราะว่าส่งกลับ
ถ้าไม่มามันไม่สำเร็จ ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ถูกใช่
คุณไปนั่งฟังในในต่อให้ทั้งหลายอ่ะคุณฟังในกลุ่มไลน์ทุกวันทุกวันทำไมมันไม่สำเร็จเพราะคุณไม่ได้มา
ใช่ค่ะถึงได้มาไงคะ
ค่ะ
จริงไหมเพราะถ้าคุณอยากสำเร็จคุณต้องมา
จริงค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เราต้องโปรแกรม
คนเขียนเพลงบอกใช่ค่ะใช่
นะ
ฟังอย่าง
ค่ะ
ให้เขามาเท่านั้นเอง
นี้ก็อย่างนี้แหละ ถ้าไม่ลุกมามันก็ไม่มา
ไม่มีทางใช่
สนุกกับการ
ค่ะ
พอมาแล้วเลยจะรู้อ๋อมันแค่นี้เองแล้วถ้าเราพาคนของเรามาจริงไหมเขาจะรู้สึกมาเราวันนี้
ฟังแบบนี้ด้วย ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
และถ้าคนของเรารู้สึกมาเรานี้คิดว่าผลลัพธ์มันจะเป็นยังไง จริงไหม
ฟังที่เรา
แต่เพียงแค่คนเราคนเดียวที่อยู่กับที่เราติดหลุมสบายอ่ะ
ไม่อยากคิดเลย
จริงไหม คนของเราทั้งหมดเขาก็เหมือนเราเลยจริงไหม
ใช่
สุดท้ายแล้วไปกันทุกคนก็ไปก็นั่งฟังกันอยู่ในห้องไลน์นั่นแหละฟังกันไปฟังกันไปทำกับข้าวก็ฟังกันไปผ่านไปเดือนแล้วเดือนเล่าปีแล้วปีแล้วก็ยังนั่งทำกับข้าวเหมือนเดิม
ถูกครับ
แล้วก็ฟังเป็นเรื่องบันเทิงไป แล้วก็จริงไหม
จริงค่ะจริงค่ะ
ถึงเวลาก็เข้าห้อง
ใช่ตรงเวลาด้วย
แล้วตรงเวลาด้วยดีนะตรงเวลา
เป๊ะเลย
หมายมากจะ
เนี่ยเออเห็นไหม
หกโมง
ถึงกัน
กดเข้าไปเลยค่ะ
อ่านะเพราะฉะนั้นนี่คืออยากให้ทุกคนเนี่ยเริ่มเริ่มเริ่มใช้
ฟังจนชินเลยค่ะ คนเขียนเพลงหัวเราะก้าวเลยจริงๆอ่ะ
การ โปรแกรมสมองตัวเองนะครับนะฮะ
ใช่เข้าตรงเวลาผลลัพธ์ไม่เห็นตรงเวลาเพราะเราไม่ได้พาคนมาที่นี่
แล้วก็สิ่งที่ที่ฝากไว้คือทุกคนต้องอย่างที่อย่างนี้ทำคุณต้องจินตนาการให้เห็นความสำเร็จของตัวเองก่อน
ค่ะ
วันนี้คุณหลับตาทุกคนหลับตา หลับตา นะครับ หลับตาแล้วคุณลองนึกจินตนาการดูถึงภาพของคุณ ที่คุณต้องการจะเป็นภาพความสำเร็จของคุณ วันหนึ่งที่คุณมีรายได้หลักล้านสองล้านสามล้าน นะครับวันที่คุณ ปลดหนี้ปลดสินจนหมด วันนี้คุณ ใช้ชีวิตอย่างสุขสบายอยากจะได้ บ้านสวยๆอยากจะเดินทางท่องเที่ยวต่างประเทศ คุณต้องจินตนาการความสำเร็จของคุณที่อยู่ในภาพในสมอง จินตนาการว่าวันนี้คุณกำลังคุณกำลังขึ้นรับตำแหน่ง ความสำเร็จ มีเงินเข้าบัญชีในบัญชีคุณเนี่ย นะ เดือนละสองล้าน นะถ้าคุณเป็น เอ็กซ์ แอล คุณจะมีวันวันหนึ่งเจ็ดหมื่นห้า เจ็ดหมื่นห้าทุกเที่ยงคืน คุณต้องเห็นภาพเนี่ยเห็นภาพเห็นภาพ พยายามขยายภาพเนี่ยโฟกัสกับภาพเนี่ย นะโฟกัสไปตรงภาพความสำเร็จของคุณเพราะถ้าคุณยิ่งโฟกัสภาพความสำเร็จเนี่ยนะ ภาพนี้มันจะเริ่มขยายขยาย ความชัดเจนมันจะมากขึ้น ครับ จินตนาการว่าคุณได้สำเร็จมาแล้ว จินตนาการถึงความรู้สึกว่าคุณได้สำเร็จมาแล้วชีวิตคุณจะเป็นยังไง โอเค ทุกคนลืมตา คนเราเนี่ย ภาพความสำเร็จของคนเราเนี่ยมันจะเกิดขึ้นสองครั้ง เสมอ ครั้งแรกก็คือภาพที่อยู่ใน หัวเรา นะเพราะคุณต้องมีภาพที่อยู่ในหัวเราก่อน นะ วันนี้คุณจะหยิบปากกา ใช่ไหม
ค่ะ
ภาพที่หัวมันต้องมีก่อน จริงไหม
ค่ะ
ว่าคุณจะทำอะไร คุณจะหยิบปากกานะคุณก็เลยหยิบปากกานะภาพนะ นี่คือจินตนาการภาพอันที่หนึ่งแต่แล้วคุณหยิบมันนี่คือความสำเร็จที่คุณได้หยิบปากกาเช่นเช่นเดียวกันวันนี้เนี่ยถ้าคุณอยากสำเร็จคุณต้องจินตนาการภาพความสำเร็จตัวเองในหัวก่อนว่าคุณคือคนสำเร็จ คุณจะต้องดึงดูด นะความร่ำรวยเข้ามาดึงดูดความดึงดูดผู้คนเข้ามา จริงไหมเพราะฉะนั้นคุณต้องจินตนาการตรงนี้
ค่ะ
ว่าคุณคือคนที่ประสบความสำเร็จ ใช่ไหมครับ เมื่อคุณประสบความสำเร็จแล้วมีคุณคุณมีคุณจินตนาการแล้วสำเร็จแล้วเนี่ยคุณมีความเชื่อตรงนั้น เรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อคุณความเชื่อแล้วเนี่ย เพราะฉะนั้นคุณก็จะลงมือทำคุณจะเริ่มลงมือทำบนความเชื่อ เพราะถ้าคุณยังไม่มีความเชื่อ คนเราก็จะเป็นไง ก็จะไม่ทำ นะแต่ถ้าคุณเชื่อ ว่ามันจะได้ ว่าจะสำเร็จจริงคุณจะเริ่มลงมือทำและเมื่อลงมือทำแล้วมันก็จะเกิด ผลลัพธ์ และความสำเร็จจริงก็จะเกิดขึ้น นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องไปฝึก ฝึก ฝึก นึกถึงความสำเร็จตัวเอง อย่าไปมองถึงเรื่องความล้มเหลวคุณแก้อดีตไม่ได้อดีตเป็นมันมาคุณกัดทิ้งไปเลย นะอดีตมันไม่สามารถที่จะมามาคุณจะไปเปลี่ยนแปลงไปได้แต่วันนี้เนี่ยณปัจจุบันเนี่ยสิ่งที่คุณจะต้องทำเพื่ออนาคต ถูกไหมเพราะฉะนั้นคุณจินตนาการความสำเร็จซะแล้วคุณก็ นั่นคือการภาพครั้งที่หนึ่ง ที่คุณที่ที่นะความสำเร็จที่เกิดขึ้นเนี่ยอันที่หนึ่งอันที่สองก็คือผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นจริง นะเราก็ทำตามหลักการที่เราพูดไว้พาคนมา ถ้าคุณเชื่อว่าคุณมาอย่างเงี้ยสามเดือน แล้วคุณจะมีรายได้หลักแสนหลักล้านเกิดขึ้น คุณจะทำ หวังคุณจะทำมันยังไงจริงไหม
จริงค่ะ
คุณเชื่อแล้วแต่ถ้าคุณไม่เชื่อแล้วถ้าคุณไม่เชื่อหรือเชื่อไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์จริงไหม
มันก็ปล่อย
คุณก็จะไม่ทำร้อยเปอร์เซ็นต์
เฉยเฉยเรื่อยแฉะแฉะแฉะ
มันก็จะไม่สำเร็จนั่นเอง
มันไม่อยากมากพอมันไม่ want
นะครับ
มันไม่ need หรือมัน want
โอเคอันนี้คือสิ่งที่วันนี้เราจะทำกันที่ผมได้ได้เอาศาสตร์ตัวนี้เข้ามาใช้ในการบรรยาย และ present เพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าเราพาทุกคนเข้ามา